ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่เพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนบุทรนะครับ
เดี๋ยวลง YouTube ให้อยู่
คลิปนี้นะผมก็ยังอยู่กับพี่ต่อต่อเชือกถักนะครับ
โปรโมทให้เลย
ผม ตรงนี้ผมก็ยังอยู่ที่เอ่อตลาดนัดพระเครื่องปากทางวัดไซนะครับ ก็เป็น EP ที่สองนะครับผม คือตลาดนัดพระเครื่องตลาดนัดพระเครื่องปากทางวัดไซนี่ก็จะมีครบวงจรครับ มีทั้งร้านถ่ายรูปพระเครื่องนะครับ ผมอันนี้ผมอยู่เอ่อเอ่อร้านถ่ายรูปพระเครื่องของปูทรัพย์บารมีนะครับ
ภูทรัพย์บารมี
อืม
รับเช่าพระ
แล้วก็จะมี อ่า
ถ่ายรูป แล้วก็มีร้านอุปกรณ์
ร้านอ่าเชือกอุปกรณ์นะครับสร้อยตลับนะครับ ผม เดี๋ยวขออนุญาตถามเผื่อสนใจนะครับ ถ่ายรูปพระเครื่องในช็อตหนึ่งเท่าไหร่ครับผม
อ่าเริ่มต้นสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่
สองร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ครับ
คือรอรับได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับก็คือรอรอรับรอรับพระไปได้เลยครับ แล้วก็รูปส่งให้ทางทางไลน์ทีหลัง
อ๋อ อ๋อลงให้ทางไลน์ทีหลัง
ครับ
อืม ผมก็ลืมเอาพระมา ที่แรกว่าจะมาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาจะไปวัดดอนยายหอมก็แวะมาก่อน <laughs> ไม่ถึงขั้นที่เอาจะออกมาเดี๋ยวมาวันหลังวันหลัง อ่าครับขอบคุณครับ ครับ
ฉันไลน์ไปถามเขาแล้วก็ไม่ไลน์เก็บไปแล้วก็บอกว่า
นี่ก็เป็นร้านอุปกรณ์นะครับ ผม
อ่า นี่ร้านเจเลนอุปกรณ์พระเครื่อง
เจเล้ง นะครับ นะครับ เจเล้งตลับอุปกรณ์พระเครื่อง
ถ่ายลง YouTube
ขออนุญาตถ่ายรูปใน
อนุญาต
เชิญค่ะเชิญค่ะ
YouTube ครับ
เพราะว่าจะโปรโมทร้านให้
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ทางโซเชียล
มีทุกอย่างอะคุณ
ครับ
เงินก็มีนะ
เงินก็มี
มีเงินนะแต่ต้องมีของมาแลก
อ๋อครับ
เฮ้ย
อ๋อ
เก็บจาก
กรอบเงิน
กรอบเงินกรอบกรอบเงินเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะเนี่ยอ๋อเขียนไว้อยู่
มีราคาอยู่นะ
ถ่ายรูปนะกรอบเงินเนี่ย คนหา
ครับ อันนี้คือมาดูตลับทองโอ้ตลับเงินนะครับ
ตลับเงินกรอบ
ตลับเงิน
ตลับทองมีทองมีทอง
เลี่ยมเอ่อ
ไมคอนไหมทองไมคอน
อันนี้เนื้อเงินชุบทอง
เงินเงินชุบทอง
มีชุดทอง
อ๋อ
นี่ท้าวเวสเหรียญท้าวเวส
ทเวศเจ็ดร้อยแปดสิบ
เอออันใหญ่นะฮะ อันเล็กเจ็ดร้อยห้าสิบอัน
เป็นเอ่อเป็นเงินเท่าไหร่ฮะ
เป็นเงินอ่ะ นี่ค่ะเงินเก้าสองเก้าสองจุดห้า
เก้าเก้าสิบเปอร์เซ็น เก้าสิบสอง อ๋อ เป็นเก้าเก้าสิบสองจุดห้า
รับรองเหลืองมาคืนดำไม่คืน
แต่ดำมันดำอยู่แล้ว
อ้าวก็ถ้าเหลืองนี่แสดงว่าเนื้อเงิน เนื้อเงินหลุดเงิน
อ๋อ
แล้วมันก็เอาใช้ผ้าผ้าเช็ดแล้วก็
ใช่ ตอนนี้กำลังฮิตก็คือท้าวเวสสุวรรณตัวนี้เท่าไหร่ฮะท้าวเวสสุวรรณตอนนี้เจ็ดร้อยแปดสิบเนาะ
ท้าวเวส ใช่ค่ะ อันใหญ่
อืมเจ็ดร้อยแปดสิบ
นี่พระเวสสุวรรณตัวใหญ่
ใหญ่
มีพระด้วย
อ๋อ
ในของวัดนะ
แล้วก็มีไอเนี่ย พระที่นครปฐม
อันนี้เหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวหกร้อยแปดสิบ
เจ้าสัว
พระสยบไพรี
อืม
ปีนี้ดี
แล้วก็นี่อีก นี่ที่วัดวัดอะไร อะไรที่มีอย่างเออหลวงพ่อสุด
พระสุด พอสุดพอสุด
หลวงพ่อสุด
หกร้อยแปดสิบอันนี้คือลดได้ใช่ไหมราคานี่ลดได้
ได้ค่ะ
ลดได้
สิบบาทยี่สิบบาทนะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ลดเป็นร้อยเพราะเราไม่ได้บวกเยอะ
ครับผม
เนี่ยมีคนขายส่งด้วยต่างจังหวัดเขาก็เอาเอาไปเพราะส่งมา
อืม
เราเขาก็ไปขายตามนี้เราก็ให้เปอร์เซ็นต์เขายี่สิบเปอร์เซ็นยี่ห้าเปอร์เซ็นอะไรแบบนี้ หรือเขาจะมีบวกเพิ่มอีกก็ได้
อ๋อ
เสมาก็มี
อืม
ใส่สมเด็จสมเด็จ
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่าแนะนำร้านอุป
ที่ที่ที่นี่
ครับ
ที่นี่ชื่อร้านเจเล้งนะคะอยู่วัดตลาดปากทางวัดไซ
ครับ ครับ
มีอุปกรณ์พระก็คือกล้องสองพระ ยี่ห้อไซส์นิคอน
อ๋อ
แคนนอนมีครบค่ะถูกถูกสูงสูงๆ
มีครบ อยู่ที่ราคาอยู่เท่าไหร่ฮะ
ก็แล้วแต่นะคะ
ตามตลาด
ราคาตามท้องตลาด
อ๋อ
แล้วก็กรอบเลี่ยมกันน้ำกรอบเงิน
อ๋อ อันนี้เลี่ยม
มาเลี่ยมต้องหาช่างเลี่ยม
อ๋อทั้งเลี่ยมมันรู้กันซื้อเอง
อันนี้กำลังฮิตมากท้าวเวสสุวรรณนี่
เท่าไหร่ฮะ
เจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบ
จ้ะ ซื้อเยอะลดให้
เป็นตลับเป็นเงิน
อืม ส่งทางนี้ไหม
ส่งค่ะเรียบร้อยเลย
ส่งทางไปรษณีย์ก็มี
ส่งค่ะส่งค่ะ
อ๋อ
มีหลายเบอร์
นี่ครับ ใครผู้ชมทางบ้านนะถ้าที่สนใจก็ติดต่อทางเจเล้งก็มีเบอร์โทรไหมฮะ
ข้างบนละค่ะ
อ๋อฮะ เจเล้ง
อ่า นี่เบอร์โทรเลย
เจเล้งครับ นี่
อ่ามีอีก
โทรมาได้นะครับผม โทรมาได้
เดี๋ยวนี่อีก
ถ่ายยังถ่ายรูปถ่ายยัง
ตลับพุก
ถ่ายแล้ว
หายากนะ
ยังไม่ส่งมาเลย
ครับ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปไปเลยค่ะ
อ๋อ
บอกตลับพุกที่นี่มี
ถ่ายมาแล้วแต่ยังไม่ส่ง
ตลาดพุก
เออ มีตามราคา
ก็ไม่แพง
ไม่แพง
เท่าไหร่
ใน
สามร้อยสองร้อยห้าสิบสี่ร้อย
โคตร
อ๋อ
แล้วแต่ขนาด
ครับ
ใส่สร้อยพุกก็มี
ครับ
ใส่สร้อยพุกนี่ค่ะอยู่ในตู้
อ๋อ อืม
กรอบพระกรอบเงินวัดเอก
มีหนังสือพระด้วย มีพอดีมี
มีหนังสือพระก็มี
มีหนังสือพระอ่าของหลวงพ่อกลวยไหมพอดีมี
ร้านใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้ว
FC ทำ
หลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลวย
หมดแล้วเพิ่งฮะ เพราะว่ามาเรื่อยๆอ่ะมีก็ขายไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ตอนนี้เหลือไม่กี่เล่มแล้ว
ครับผม
ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์เลี่ยมพระ
ก็มีอ๋อ
อุปกรณ์ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกพวกยางพวก
ครีมมีหมด
ครีม
แล้วก็อุปกรณ์นี่พลาสติกด้วยนะคะ ที่เขาเลี่ยมพระนะมีขายหมดเลย
อ๋อ
ร้านเขาครบวงจร
ครบวงจร
ครบวงจรค่ะ
แล้วตลาดก็ไม่ใช่ ตลาดไอเจดีนะฮะพระอบ
เจดีย์นี่ไว้หน้าบ้าน หน้ารถแล้วก็ใส่
แพงไหม แพงไหมครับ
ได้ค่ะ
มีมีขนาดเท่าไหร่บ้าง พอดีผมเนี่ยไปใส่
เดี๋ยวค่อยคุยหลังไมค์
เกษาเดี๋ยวค่อยคุย อ๋อ
คุยหลังไมค์
ไม่เราคุยโปรโมทราคาไปเลย
ได้ครับเดี๋ยว
อ๋อ ไม่แพงค่ะห้า
ไม่แพงครับ
ร้อยกว่าบาท
เออ
ได้กว่าบาท
ค่ะ มีร้อยกว่า
เออ บอกราคาไปเลย
อ๋อ
เขาจะได้โปรโมทจะได้
ค่ะ
อืม
ลูกค้าจะได้รู้ทั่วไป
ให้เขาโทรมาถามก็ได้
ครับอ๋อ
เพราะว่ามันมีหลายเบอร์
ใช่ใช่
ครับมีอะไรเบอร์
หกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบ
มีตั้งเยอะแยะ
คนละครึ่งก็มีนะ
นี่ครับ
ไปเลือกเอา
นี่อุปกรณ์วิทย์ได้อะไร
นี่ของผม
เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบ
จ่ายคนละครึ่งด้วย
ร้อยห้าสิบ คนละครึ่ง
เหลือเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
มีสายเอยอันนี้ของนิคอนหรือว่าอะไรเนี่ย
ของเอ่อ
ผม
Made in Thailand อะว่าเถอะ
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ นี่กล้องสองพระ
จีนของจีน
ร้านนี้ครับ
ราคาไม่แพง
มีคนละครึ่งด้วยนะผมนะฮะถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะครับ
เจ เจเล้งเจ
นี่ เจ๊เล้งอุปกรณ์พระเครื่อง
มีอังคารพฤหัสอาทิตย์
อ๋อครับ ก็มีหนังสือด้วยนะครับ
นี่เหลือ
หนังสือพระเครื่องด้วยนะครับ ผม
นี่เหลือสามวันแล้ว
อืม ครับเดี๋ยวสามวัน
กระเป๋าก็มี
กระเป๋าก็มี
เนี่ยกระเป๋าใส่พระ
ของผมก็สี่วัน
อ๋อ
กระเป๋าเป็นเจมส์บอนด์อะ
รวม
ครับ
กระเป๋าเป็นเจมส์บอนด์
เออนั่นไปศึกษานู่นเล่มเล่มนู้นแล้วนี่
อันนี้ก็ตลาด ครับ
เล่มเนี้ย
แล้วอันนี้
ศึกษาพระเนื้อผง
พกพาสะดวกเนี่ยให้ดู อันนี้สวยมาก ไลฟ์สดได้เลยเนี่ย อันนี้สวยพกพา
อืม
สำหรับใส่ทองคำ
สี่ร้อยห้าสิบ
อืมสี่ร้อยห้าสิบไม่ได้เปลี่ยนแปลงนี่ราคาเดิม
ครับ
หนังจระเข้นะเนี่ย
มีมีพระเครื่องนี่นี่พระนี่มาจากวัดเลยทั้งไหมครับทั้งหมด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราจองมาเมื่อก่อนเราอยู่ห้างไง
อ๋อ
ห้างโลตัสปิ่นเกล้า
เขาจะไปถึงมาตั้งตรงนี้ฮะ ก็ห้ามไม่ค่อย
ที่โน่นมันโลแล้ว
อ๋อที่นู่นค่าแพงค่าค่า
อ๋อ
ค่าเช่าที่ก็แพง
ค่า
แต่ตอนนี้มีนะที่ชั้นห้าโลตัสแต่ไม่มีคน
แพง นี่มีคน
อืม แต่ตอนนี้ถูกกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วมันใกล้บ้านค่ะ
อ๋อครับก็ดีนะครับ มาในบ้าน
ใกล้บ้าน
มีพระใหม่ๆรุ่นเก่าๆก็มีใหม่ ๆ ก็มี
เก่าๆก็มี
ครับผม
เขาออกเมื่อกี้ใครรับของคุณนะเขาออก
ครับ นอกจากที่จะจำหน่ายกรอบพระแล้วก็พวกอุปกรณ์ในการเลี่ยมพระนะครับ ผมก็ยังมี
ก่อนพระทั้งนั้น
เอ่อ
ก็มีสองพระ
วัตถุมงคลครับผมเห็นมีหลวงพ่อเนื่องครับหลวงพ่อเนื่อง
ผมก็เนี่ย
ปีสองเจ็ดแล้วก็พระผงวัดรังสีนี่ออกปีไหนครับ
โหราศีอยู่โอ้โหตั้งนานแล้ว
คือเรา
ปีนู่นนั่นเลยพศไม่แก่
อันนี้เอาเอามาจากเป็นพระกูฏหรือว่าเป็นพระเจกีท่านสร้าง
พระพระพระเกจิครับ หลวงพ่อ
หนังสือก็มีนะคะ เนี่ยคุณเนี่ยหนังสือเล่มเนี้ย
อ๋อ
มีหนังสือด้วยอะ
หนังสือก็เลย
เห็นไหมฮะ
ครับ
เอาไปดูที่
อืม
อือฮึบางทีมันผมไว้ในรถ
ขายไม่
มันเหมือนกัน
อ่ะอ่ะอันนี้เอามาจากวัดใช่ไหมครับ
แพง
ใช่ครับ
ใช่
องค์เท่าไหร่ครับ ที่ที่บูชาตอนนี้
ที่บูชา อันนี้พันหนึ่งอะ
พันหนึ่ง
ครับ ราคาเดิมเดิมเลย
ราคาเดิม
นี่มัน
อ๋อ
สมัยก่อนอยู่ห้างโลตัสปิ่นเกล้าเบียร์ละ
ขึ้นแล้วผมก็
อ๋อไม่รู้พศใช่ไหมไม่รู้พศ
วิ แต่แต่ปล่อยได้เรื่อยๆมีมีพุทธคุณนะเขามาเช่าปุ๊บไป
ครับ
อันนี้รุ่นแรก
แทงซื้อลอตเตอรี่เลย
อ๋อ
ถูกด้วย
ดูเอ่อติดกับวัดบวรอะ
ติดติดกับวัดบวรเลย
อืม
แล้วก็หลวงพ่อเลย มันมีหนังสืออยู่ แต่อันนี้เป็นของท่านแล้ว
อืม แต่แต่ไม่ใช่แบบพระกุเนาะคือเป็นพระเกจิท่านสร้าง
อ่า
ครับ
แล้วเอาเอาไปเก็บไว้ไง
อ๋อ
เมื่อก่อนชื่อวัดรังสีครับวัดรังสีเนี่ยมาเข้ากับ วัดบวร
นี่ลงลงรักปิดทอง
ใช่ครับใช่อยู่ข้างหลังก็ได้
องค์องค์เท่าไหร่ครับเนี่ยที่
ตรงเนี้ยสองพันห้า
ขออนุญาตครับ
ครับครับครับได้ได้
ระวังหล่นนะ
ข้างหลังมันจะมีมี
ชาชาติชาติลงรักพระ
มี ลงใช่
ชาติแดงนะครับผม
สองพันห้า
ครับนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับจันวิทย์นะครับ ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ.